อัดเรียบร้อยแล้ว
ก็เริ่มที่ปุ่มก่อนนะ ปุ่มเลื่อนซ้าย ปุ่มเลื่อนขวา
อืม
แล้วก็ดอกจัน
อืมดอกจันครับผม
ครับ
แล้วก็เวลาเราเลือกโดสให้กดดอกจันครับ มันก็จะเป็นสอง
อ๋อเลื่อนไปหนึ่งเป็นสองสาม
จะเป็นสาม แล้วก็ continue manual
อ่า
ทีนี้ เวลามาจากโรงงานก็คือสภาพนี้เลย แต่ไม่ใช่ภาษานี้ จะเป็นภาษาอิตาลี โอเค วิธีการเข้าโปรแกรม Technical นะครับ กดดอกจัน แล้วก็ตามด้วยซ้ายค้าง กดดอกจันก่อนนะครับ แล้วตามด้วยซ้ายไม่ใช่กดพร้อมกัน
อืมอืม
พอเราเข้ามาเสร็จเราก็จะเจอโดสเขา
อืม
เขาจะบอกว่าโดสที่หนึ่ง สามสองห้า กดมาแล้ว สามร้อยยี่สิบห้า ครั้ง
อืม
โดสที่สอง กดมาแล้ว แปดร้อยสามสิบสอง ครั้ง โดสที่สาม กดมาแล้ว แปดสิบสาม ครั้ง total เขาก็คือรวมทั้งสามโดสแล้วกดมา หนึ่งพันสี่ สองร้อยสี่สิบ start number คือรอบของการเปิด
สวิตช์ปิดเปิด
แล้วก็ time ก็คือเขาบอกว่าไอ้ continue time เนี่ยใช้มาแล้ว สี่ นาที ห้า วิ
อืม
คือมันจะมี สี่ ปุ่มเมื่อกี้
มันนวลใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือ หนึ่ง สอง สาม เขาก็จะนับเป็นครั้ง อันนี้นับเป็นวินาทีที่เรากด
อืม
กดมาแล้ว สี่ นาที แล้วก็ general time ก็คือโดสหนึ่ง สอง สาม แล้ว continue นับวิ
รว รวมทั้งหมด
รวมแล้วทั้งหมดกดมาแล้ว หก ชั่วโมง สามสิบเก้า นาที ยี่สิบ วินาที
อืม
เข้าใจใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ถ้าเป็นเขาโดสของมันจะนับการกดครั้ง แต่ถ้าเป็น
อืม
general time ก็คือนับ
รวมทั้งหมด
ใช่ อย่างเช่นโดสสองตั้ง ห้า วิ โดสหนึ่งตั้ง สาม วิ เวลากดกดมันก็จะบวกมา แปด วิ เก้า วิ สิบ วิ ไปเรื่อยๆ maintenance off ก็คือถ้าเราตั้ง maintenance on เครื่องเมื่อถึง สามหมื่น รอบตามกำหนดมันจะล็อกทันที
อืม
มันจะขึ้นแค่ maintenance ตรงหน้าจอ ลูกค้าจะต้องเข้ามาปิด
อืม
หรือเวลาเราไปติดตั้ง เราต้องกดปิดให้เขา
เปลี่ยนจากให้เป็น off ใช่ไหม
ใช่ครับ วิธีการเปลี่ยน
อืม แค่มาเปลี่ยนให้เป็น off เฉยๆมันก็จะหายไปหน้าจอไม่ฉะนั้นโอเค
ใช่ครับ ครับ Stop and go off Stop and go คือตัวนี้ contact switch ด้านล่าง Stop and go off ถ้ามัน off อยู่ เวลาเราใส่ด้ามชง เราตั้ง ห้า วิ เราดึงด้ามชงออกในวิที่วินาทีที่ สาม ก่อน ห้า มันจะไหลจนครบ ห้า จะไม่หยุด
อืม
แต่ถ้า stop and go ถูกเปิด on เราทิ่มด้ามชงเข้าไป เราตั้ง ห้า วิ กดไปแค่ สาม แล้วดึงออก ไฟจะกระพริบ ตรงหน้า
บอกว่าเออ
บอกว่า